สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาเริ่มต้นกับข่าวดีของลูกชายไรอันในวันนี้กันเลยนะครับคุณผู้ชม เริ่มต้นในวันนี้ก็จะมีความสุขที่คุณผู้ชม ทุกท่านจะได้ชมคอนเสิร์ตจากลูกชายไรอันในวันนี้นะครับคุณผู้ชม ในเทศกาลเที่ยวงานวัด เทศกาลเที่ยวงานวัด ปาร์ตี้ดิสโก้ที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ราม สาม ในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชม ตามไปให้กำลังใจลูกชายไรอันกันเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชม เรามาดูการอัปเดตข่าวล่าสุดจากนายเอนเตอร์เทนสำหรับให้คุณผู้ชมโหวตศิลปิน คนดังในวงการบันเทิง กับรางวัล Thailand Top Vote สองพันยี่สิบสี่ กับสุดยอดคนบันเทิงแห่งปี โดยจะมีชื่อของลูกชายไรอันหนึ่งในห้าคนบันเทิง อีกด้วยนะครับคุณผู้ชม โดยทั้งห้าคนบันเทิงก็จะมีรายชื่อดังนี้นะครับ เอ หนึ่ง คุณหนุ่มกรรชัย เอ สอง ไรอันกาจบัณฑิต เอ สาม พีพีกฤษ เอ สี่ ต้าวอู พิทยา เอ ห้า นนทนนท์ และนี่ก็คือรายชื่อคนบันเทิงที่เข้ารอบทั้งห้าท่านนะครับ และสามารถร่วมโหวตตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีรางวัลสุดยอดคนบันเทิงแห่งปีจะเป็นคนบันเทิงคนไหน อยู่ที่การโหวตของคุณผู้ชมทุกท่าน รีบด่วนเลยนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับ จากการอัปเดตคิวงานล่าสุดจากน้าปลาที่ได้เพิ่มคิวงานในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน และได้ลงรูปของลูกชายไรอันแล้วนะครับคุณผู้ชม ในงานกินปูดูทะเล ครั้งที่ ยี่สิบ ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ที่เซ็นทรัลพระรามสอง และงานนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมีศิลปินชื่อดังมากมายหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นคุณหนุ่มกะลาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน และต่อด้วยไรอันกาจบัณฑิต ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับ เรามาดูการอัปเดตสำหรับคิวงานของลูกชายไรอันในเดือนธันวาคม และได้อัปเดตลงในกลุ่มแล้วนะครับคุณผู้ชม และจะมีคิวงานที่ไหนกันบ้าง ที่น่าสนใจดังนี้เลยนะครับ ในวันที่ ห้า เจ็ด และ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานคอนเสิร์ตคุณพระช่วย สำแดงสด ในวันที่ สาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานกินปลา กินเห็ด อาหารรสเด็ด อำเภอด่านช้าง ณ ที่ว่าการอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ สิบห้า ธันวาคม ในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ เอ็น อาร์ เค แอนด์ เค สาขาบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ในเทศกาลกินปลาทู ครั้งที่ ยี่สิบหก ณ ศาลากลาง จังหวัดสมุทรสงคราม และจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม และจะมีศิลปินชื่อดังมากมายหลายท่าน มาร่วมในงานนี้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่วัดบางรักใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เริ่มในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาและพบกับลูกชายไรอันพร้อมกับสอนสุพรรณโชว์เต็มวงและชมฟรีนะครับ งานนี้ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานเทศกาลปิดทอง งานประจำปี วัดหนองไข่นก ตำบลหนองไข่นก อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร และงานนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม โดยจะมีศิลปินมากมายหลายท่านนะครับ มาในงานนี้ ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม ในเทศกาลปิดทองหลวงพ่อโต วัดโบสถ์ล่าง ตำบลบ้านแพน อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และงานนี้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และจะมีศิลปินชื่อดังมากมายหลายท่าน มาในงานนี้ ชมฟรีตลอดงานนะครับ และอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมคิวงานในครั้งต่อไปนะครับ และนี่ก็คือการอัปเดตลงในกลุ่มล่าสุดที่ผ่านมา หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่และฉับไวทุกวัน ติดตามได้ใน เอ็น เอส พี หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ